สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมเหมือนเดิมนะครับ กับในเกม Kartrider นะครับ วันนี้เราอยู่กันในซีซั่นสิบหก แล้วนะครับ นี่ซีซั่นสิบหก แล้ว เป็นธีมแบบว่าคล้ายๆกับ Minecraft นะครับ อยากรู้ไหมครับว่าซีซั่นนี้จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า คลิปวิดีโอนี้อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ ไม่ได้ยาวอะไรมากนะครับ เป็นการรีวิวให้ดูเฉยๆนะครับ กิจกรรมหลักๆเลยนะครับ ก็เป็น ช่วงตรุษจีนนะครับ ก็จะมี แจก เออเป็นแจก ไม่เชิงกับแจกครับ ให้ทำกิจกรรมครับ หายไปไหนละ นี่นี่ อันนี้ครับ นี่รถ เป็นรถแจกฟรีนะครับหากทำกิจกรรมนะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมารีวิวให้ดูนะครับ เท่อยู่นะครับ เป็นรถที่มี ที่สามารถเก็บได้ประมาณสามในโตนะครับ แต่ว่า ไอ้ที่เก็บได้สามในโตเนี่ย ผมว่ามันเหมือนกับว่าเหมาะกับการเล่นในสายไอเทมมากกว่านะครับ ต้องไปแลกของมานะครับ มันจะแตกต่างกันมากเลยนะครับ อยู่ไหนนะ นี่ครับ นี่ ก็คือ จะเป็นเก็บได้สามในโตนะครับ แต่ว่า status มันดูเหมือนกับว่ามันเหมาะกับการเล่นในสายไอเทมมากกว่านะครับ ยังไงก็ตอบโจทย์สายไอเทมอยู่เหมือนกันนะครับ สำหรับคันนี้ จะมีสำหรับสายไอเทมแล้วก็สาย speed นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ รถที่เข้ามาใหม่นะครับ นี่คันนี้ ผมไม่แน่ใจว่าคันนี้ผมเคยให้ดูไปแล้วหรือยังนะ น่าจะเคย เคยรีวิวให้ดูแล้วนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ เหมือนเอากลับมาขายใหม่ หรือผมจำไม่ได้แล้วก็ไม่รู้ โอ้โหแล้วให้ดู ปึ๊บปึ๊บ โอ้โห อย่างเท่ครับ อือหือ คนใช้เยอะมากครับ ยังเดือด จะให้ดู status รถนะครับ จุ๊บ อือหือ โคตรเท่ จะเป็นส่วนของเกี่ยวกับ กิจกรรมพวกบิงโกนะครับ จะเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมให้ดูกับร้านค้าเวลาก่อนนี้ จะเป็นคันนี้ อันนี้ผมไม่รู้ว่ามันชื่อรถอะไรนะครับ รถมันดูแบบแปลกๆดี จะมีอะไรบ้าง จะมีตัวละครด้วย ตัวละครครับ มีหมาวิ่งด้วย หมอสัตว์เลี้ยงสำหรับสายไอเทมนะครับ โอ้โห ตึ๊บ สำหรับสายไอเทมนะครับ หมา นี่ สายไอเทมน่าจะชอบกันนะครับ แล้วก็มีรถด้วยอ่ะ เฮ้ย รถอะไรอ่ะ <laughs> รถแปลกดีนะครับ สายไอเทม จะ อันนี้จะเป็นสุ่ม สัตว์เลี้ยง สายไอเทมอีกตามเคยครับ ช่วงนี้มีแต่สายไอเทมนะครับ สาย speed ไม่ค่อยมีนะครับ <laughs> รถคริสต์มาสนะครับ เฮ้ย มือแกว่งได้ด้วย อ๋อ อันนี้ยังไม่มีนะครับ อันนี้จะเป็น ผมอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันเล่นยังไงนะครับ แต่ว่าจะได้สัตว์เลี้ยงมาเป็นสิงโต เชิดสิงโตครับ อันนี้ผมไม่แน่ว่าเล่นยังไงนะครับ อ๋อ มันกดได้เลยเหรอ อ๋อ ต้องใช้เป็นการสุ่มเฟือง เฟืองสีทองครับ คือกดแล้วมันก็ไอ้นี่เลย ผมลองกดให้ อ๋อ เสียไป เสียดายอ่ะ อ๋อ เหมือนกันครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันเล่นยังไงนะ อันนี้จะเป็นรถของสายไอเทมเหมือนกันครับ อารมณ์เหมือนรถมังกรเลยนะครับ รถมังกรที่เป็นของ Card Rider Pass นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ แค่เปลี่ยนตรงข้างหน้าเป็นสิงโตแค่นั้นเอง อันนี้จะเป็น Kartrider Pass ของซีซั่นสิบหกนะครับ เป็นนก นกบิน <laughs> มีแต่สายไอเทมครับ สาย speed ไม่ค่อยมีครับ เราไปดูร้านค้ากันดีกว่า ปึ๊บ อ๋อ ตัวละคร สกรีนตัวละคร ไม่มีไม่ค่อยมีอะไรนะครับ เพิ่มเอาอ๋อนี่ อันนี้จะเป็น รถที่ใช้แบตเตอรี่ซื้อนะครับ ก็คือ จะจะมีให้สุ่มถ้าผมจำไม่ผิดนะ ให้สุ่ม เป็นเฟืองสีทองนะครับ แต่ว่าคันจะเป็นคันสีส้มปกติ แต่ตอนนี้มันเป็นลายใหม่นะครับ ราคาก็ถูกนะครับ ประมาณ สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ แบตเองนะครับ ถ้ามีส่วนลดนะ อันนี้ถือว่าน่าสนใจมากเลยนะครับ เก็บแบตเตอรี่มาซื้อกันก็ได้นะครับ ที่แบตเตอรี่เวลาแจกตอนล็อกอินนะครับ ผมว่าคุ้มนะ เก็บยาวๆสะสมยาวๆแล้วมาซื้อ คุ้มเลย คุ้มอยู่ครับ ลองเลยครับ สะสมมาซื้อดีกว่า อืม แล้วก็ไม่มีอะไรมากครับ มีปกติแล้วครับ ตัวละคร เอาเป็นว่าวันนี้จบการรีวิวแค่นี้นะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมารีวิวเจ้าคันนี้ให้ดูนะครับ นี่รถคันนี้ ปึ๊บ อ๋อ ผมลืมไปเลยว่ามันมีนี่ด้วยนะครับ ให้สอบใบขับขี่ใหม่แล้วนะครับ เป็นใบขับขี่ระดับโปรนะครับ นี่ เป็นใบขับขี่ระดับโปรนะ ลองเลย ลองเลย ปุ๊บ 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 โอ้โห กับชนครับ คือยังไงเนี่ย งง อ๋อ คือผมต้องเล่นยังไง อ๋อ คือต้องถึงเส้นชัยเหรอ อ๋อ โอเค ผ่าน น่าจะผ่าน อ๋อ ผ่านแล้วครับ เป็นใบขับขี่ระดับโปรนะ ได้อะไรมา แค่เนี้ย อ๋อ ได้เป็นเข็มกลัดโปรมานะครับ ให้ผมลองใช้ดีไหมเนี่ย ผมต้องไปแปลก่อน ไม่รู้มันแปลว่าอะไร งั้นผมลองใช้เลย โอเค ได้ส่วนลดนี้มาอีก อ๋อ มีให้เล่นอีกนะครับ อ๋อ โอเคครับ แล้วผมไปลองเล่นดีกว่า อืม เอาละครับ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ฝากกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเจอกันกับคันนี้เลยนี่ แล้วก็เดี๋ยวมีอีกคลิปหนึ่งผมก็จะมีรีวิวรถอีกคันหนึ่งนะครับ แต่ขอ เก็บไว้ก่อนนะครับ ไว้เดี๋ยวมาเซอร์ไพรส์ให้ดูนะครับ ยังไงก็ ขอบคุณที่รับชมกันจนจบนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ